สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมสงสัยไหมคะเวลาดูซีรีส์เกาหลี แล้วมีคนออกมาจากคุกไม่ว่าพระเอกหรือเอ่อตัวละครไหนเวลาออกมาจากคุกนะคะเขาจะต้องกินเต้าหู้ทำไมเวลาออกมาจากคุกจะต้องกินเต้าหู้เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันค่ะ ข้อแรกนะคะเต้าหู้เนี่ยแปรรูปมาจากถั่วถั่วเมื่อ นำมาทำเป็นเต้าหู้แล้วเนี่ยพอมาเป็นเต้าหู้เต้าหู้จะไม่กลับมาเป็นถั่วอีกแล้วนะทำไมถึงเปรียบกับถั่วเพราะว่า เมื่อก่อนสมัยก่อนสมัยโบราณเลยนะคะยากลำบากมากคือลำบากอยู่แล้วนะและยิ่งเข้าไปอยู่ในคุกนี่คือลำบากมากๆพออยู่ในคุกเนี่ยเขาก็จะให้กินข้าวผสมถั่วเพราะว่าข้าวมันหายากนะมันแพงมันหายากก็จะมีการกินข้าวผสมถั่วในคุกนะคะ ทีนี้พอ ออกมาจากคุกเนี่ยเขาก็ถือเคล็ดว่าเอ่อเขาก็จะกินเต้าหู้กันนะคะเพื่อจะได้ไม่กลับไปกินถั่วอีกแล้วนะคะไม่กลับไปกินข้าวคลุกถั่วอีกแล้วที่เกาหลีเนี่ยเวลาใครทำอะไรผิดนะคะหรือว่ามันเป็นการเรื่องแซวๆกันนะคะว่าเวลาทำอะไรผิดหรือทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะเตือนๆกันแซวกันว่าระวังจะเข้าไปกินข้าวผสมถั่วนะมันก็เป็น เป็นการแซวกันอย่างหนึ่งดังนั้นเนี่ย การกินเต้าหู้เนี่ย ก็มีความในว่าเวลาออกมาจากคุกเนี่ยก็จะไม่กลับเข้าไปในคุกอีกแล้วนะคะก็จะไม่กลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้วก็จะเป็นชีวิตใหม่นะคะไม่ไม่กลับมาเป็น แบบไม่ต้องเข้าไปกินข้าวผสมถั่วอีกแล้วนะคะนั่นก็เป็นความหมายอย่างหนึ่งของการกินเต้าหู้เมื่อออกมาจากคุก ข้อที่สองนะคะเต้าหู้เนี่ยก็เป็นอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน แล้วก็ราคาถูกนะคะใช้แทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้ เมื่อก่อนเนี่ยการกินการอยู่ก็ยากลำบากยิ่งไปอยู่ในคุกกินข้าวผสมถั่วกินอาหารก็ไม่ได้แบบมีสารอาหารครบอะไรนะคะเวลาออกมาจากคุกก็จะกินเต้าหู้เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนแล้วก็ราคาถูก ถูกกว่าที่จะมากินเนื้อสัตว์นะคะก็เลยเป็นที่มาของว่าเมื่อออกมาจากคุกเนี่ยก็จะกินเต้าหู้เพื่อเสริมสารอาหารให้กับร่างกายค่ะ ข้อสามนะคะเต้าหู้มีสีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์พอออกมาจากคุกแล้วเราก็เป็นคนบริสุทธิ์แล้วนะคะเราก็จะไม่ไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้วนั่นก็เป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะเป็นสีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์ค่ะ ข้อสี่การกินเต้าหู้ช่วยในเรื่องของระบบทางเดินหายใจบำรุงปอด ตอนที่อยู่ในคุกยิ่งสมัยสมัยก่อนเลยนะคะในคุกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอากาศที่บริสุทธิ์นะเวลาอยู่ในคุกเนี่ยระบบทางเดินหายใจก็จะไม่ดีนะคะเพราะว่าอากาศมันจะไม่บริสุทธิ์มันก็อาจจะอยู่ในคุกนั้นพอออกมาก็กินเต้าหู้เพื่อ บำรุงระบบหายใจบำรุงปอดนะคะเพื่อให้ระบบหายใจดีขึ้นค่ะ ข้อห้านะคะเต้าหู้มีความนิ่มกินง่ายนะคะก็มีความหมายเป็นในว่าการกินเต้าหู้เนี่ย จะทำให้ชีวิตของเรานะคะเมื่อออกมาจากคุกแล้วเนี่ยก็จะมีความราบรื่นทำอะไรก็ราบรื่นไปได้ทุกเรื่องค่ะ นั่นก็เป็นความหมาย ห้า ข้อนะคะ ที่ไปหาข้อมูลมาว่า เอ๊ะ ทำไมคนเกาหลีเนี่ยถึงกินเต้าหู้เมื่อออกมาจากคุกนะคะ นั่นก็เป็นความหมายที่เล่าต่อๆกันมา แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ เต้าหู้ก็เป็นอาหารที่คนเกาหลีหรือคนทั่วไปเนี่ยก็กินในชีวิตประจำวัน เพราะว่าเต้าหู้เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เมนูอร่อยๆที่เกาหลีเนี่ยก็จะมีเต้าหู้เป็นส่วนประกอบหลายอย่างเลยค่ะ นั่นก็เป็นเกร็ดความรู้นะคะว่าทำไมคนเกาหลีถึงกินเต้าหู้เมื่อออกมาจากคุกค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีคอมเมนต์หรือมีเกร็ดความรู้ใดๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ